น้องก็ เดินหน้ายังน้อยบ่ จ้อบ่ มาฮอดนะครับ กันทรลักษ์นะครับ รอบนี้มาสามเครื่องนะครับเด้อ บ้านกระแซงใหญ่นะครับ อยู่กันทรลักษ์นะครับ ศรีสะเกษ แล้วก็สิไล่ลงไปขุนหาญ แล้วก็สังขะ สามคันนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ส่วนมากฟอร์ดเพิ่นเอากระบอกใบดันนะครับเด้อ เพราะฟอร์ดมันกระบอกใหญ่อยู่แล้วนะครับ เขาก็เอากระบอกใบดันขึ้นไปยกรุ่นนะครับ สบายดี เพราะว่าส่วนมาก ที่แยกระบบก็คือกระบอกมันน้อยนะครับ อันนี้มันกระบอกใหญ่ยกนิ่มอยู่แล้วนะครับ ยกได้หลาย นี่ก็สามเครื่องนะครับ สามคัน ก็จะมีฟอร์ด 40 แรงแล้วก็ 47 นะครับ สามเครื่อง ก็ติดตามพี่น้องเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวยกมันนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดนะครับผมตัวนี้นะครับ เอากระบอกใบดันขึ้นมาใส่งานด้วยครับเด้อฟอร์ดนะครับผม เอาใบดันเอากระบอกใบดันนะครับเพราะว่าเพิ่นถอดคันออกนะครับ เอากระบอกขึ้นมายกแทนนะครับ กะประหยัดนะครับ สะดวกสบายเพราะฟอร์ดมันกระบอกใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ตัวดีดผ้าเปล่านะครับ เพียงแค่นะครับ เพิ่มเงินนะครับ อีกแค่ 1,500 บาทก็จะได้นะครับ อุปกรณ์เสริม สะดวกสบายดีดผ้าเปล่านะครับ สิได้งานเร็วกว่าเก่านะครับพี่น้องบ่ต้องรอให้คนมาปลดออกให้นะครับ หรือว่าเฮาแล่นผ่านเขาเจ้ากำลังฟันหัวมันอยู่ระหว่างทางเฮาก็ดีดออกให้เพิ่นเลยนะครับผม หรือว่าเวลาเฮา มันเต็มรถนะครับ มันใกล้สิเต็มรถหรือว่าช่วงเฮาสิเลิกงานนะครับ เฮาแล่นเอากองมันนะครับสองแถวไกลๆจังซี่นะครับเฮาบ่ต้องไปปลดผ้าอยู่หม่องกองมันที่เฮาสิเอามาขึ้นรถนะครับเฮาปลดผ้าอยู่ ข้างรถเลยนะครับ แล้วคนก็จังไม่พับผ้าเข้าบ้านอยู่ข้างรถเฮาเลย คือว่าไงรถบ่ต้องเอา เวลาแล่นลงไปเอาหัวมันน่ะเฮาบ่ต้องเอาผ้าเปล่าลงไปนะครับเฮาดีดไปข้างๆรถหรือว่าท้ายรถนะครับ ช่วงที่เฮาสิเลิกงานนะครับสำบายแล้วเฮาก็พับผ้าเข้าบ้านเลยนะครับผม บ่จำเป็นต้องเอาผ้าลงไปน้ำไกลๆนะครับ แล้วก็คนได้ย่างเก็บนะครับ มันเมื่อยถึงซื่อๆนะครับฟอร์ดนะครับ ยกสูงพี่น้อง เดี๋ยวสิลองดีดผ้าเปล่าพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ รอบนี้มา3คันนะครับ FC นะครับผม FC ทางกันทรลักษ์นะครับ แล้วก็บัวเชษแล้วก็สังขะนะครับ ฟอร์ดเซตไปนะครับเช้านี้นะครับเสร็จแล้วก็สิไป ของไอ้บัวเชษนะครับ47แรงนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมีตัวดีดผ้าน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นของสังขะนะครับ บ้านพนานะครับ ตัวนี้นะครับ เออูเฮานะครับสิจับฉลากแล้วก็ แถมเสือนะครับ ผม2ตัวนะครับ คีบอ้อยแถมเสือ5ตัวนะครับ ผม สำหรับคีบอ้อยนะครับกะนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเด้อครับ สำหรับผู้ใดอยากได้กับอูเฮานะครับกะนะครับ สอบถามหรือโทรเข้ามาลงคิวได้นะครับ ช่วงนี้มันนะครับ มันดินเหนียวหรือว่ามันหน้าแล้งนะครับ มันช่วงเบิดฤดูฝนนะครับก็สิออกทั่วประเทศไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์สายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ มุกดาหารสกลนครหนองบัวลำภูนะครับ ออกเบิดเลยนะครับผมช่วงนี้ มันหนาก็คือว่าไงรถมันที่เขาเจ้าถอนในช่วงหน้าฝนบ่ได้นะครับ เพิ่นปลูกช่วงหน้าฝนเพิ่นมาถอนช่วงฝนบ่ตกมันจังซี่นะครับ ออกให้ออกหยังได้นะครับ แต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนมันดินทรายออกก็สิเป็นโซน อะไรอีก เอาลอง คือบ่ผ่าเราพุ่นแม่มาลองแหมเพิ่นเอาไปแล้วติ เออไปแล้วเอาของเฮาก็ได้ เอามาจากพื้นเอาของเฮาก็ได้ เดี๋ยวลองตัวดีดผ้าเปล่าให้นะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นกระบอกใบดันนะครับเด้อ ราคาประหยัดนะครับบ่ต้องแพงนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ยกสูง มาพร้อมกับตัวดีดผ้า เจ้านี่พ่อเราเอาผ้า30ผืนนะครับ เดี๋ยวที่ดีดผ้าพี่น้องครับเบิ่ง สำบายนะครับผม เขาบ่ต้องไปล้อให้เขาปลดผ้านะครับ แล้วกะเวลา เขาลงไปเอามันไกลๆจังซี่ เขาบ่จำเป็นต้องเอาผ้าเปล่าลงไปน้ำนะครับเขาดีดไว้ให้เขาเจ้าฟันหัวมันไกลๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเพิ่นมาย่างเอาเองนะครับ สำบายนะครับผม อีกเที่ยนึง นะครับเพิ่มเงินแกอีก1,500แต่มูลค่ามากกว่า1,500นะครับ มูลค่ามากกว่า1,500นะครับ ความสะดวกสบายความรวดความเร็ว นะครับ ประหยัดเวลานะครับ ได้งานเร็วพร้อมนะครับ โอเคนะครับผม ที่สำคัญนะครับอูเฮาติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับผม ลองตัวหนาเนี่ยปล่อยด้วยตัวเชิญ เอ๊ะ ตัวหนา โอเค โอเคเอา นะครับพี่น้อง จังไปพอกันนะครับคันที่2กันต่อนะครับ อยู่ที่อำเภอ นะครับบัวเชษจังหวัดสุรินทร์กันต่อเลยนะครับ